สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ teacher พรนะคะ จะมานำสอนการอ่านนะคะคำพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกอ่านกันนะคะ เด็กๆ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือแบบฝึกอ่านนะคะคำพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ teacher ใช้เวลาเตรียม 10 วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
กขอไม่กระดิกหู อ่านตามค่ะ กฎกติกา อ่านตามค่ะ กฎหมาย อ่านตามค่ะ กติกา อ่านตามค่ะ กลั่นไกล อ่านตามค่ะ กระจ้อยร่อย อ่านตามค่ะ กระจิริดสิทธิศักดิ์ อ่านตามค่ะ กระชาก อ่านตามค่ะ กระดาษ อ่านตามค่ะ กระต่าย อ่านตามค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านตามคลิปไปแล้วนะคะ teacher ก็อยากจะฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านทบทวนคำศัพท์พื้นฐานของเราทุกวัน วันละ 10 คำนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ขอให้ย้อนกลับไปชมคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย